สวัสดีครับ พบกับแอ็ดพัสนะครับ รายงานราคาทองประจำวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทองรูปพรรณครึ่งสลึงราคา สามพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด บาท หนึ่งสลึงราคา เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสาม บาท สองสลึงราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบห้า บาท หนึ่งบาทราคา สามหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองบวกค่ากำเหน็จ ค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย ห้าร้อย บาท ทองครึ่งสลึงราคาอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสามสิบเอ็ด บาท หนึ่งสลึงราคา แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาท สองสลึงราคา หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาท หนึ่งบาทราคา สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองคำตามประกาศของสมาคมค้าทองคำวันที่ สิบห้า เดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด น ครั้งที่ เจ็ด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออก สามหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อ สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออก สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ฐานภาษี สามหมื่นหนึ่งบาทจุดหกสิบสี่สตางค์ การปรับเปลี่ยนระหว่างวัน วันนี้ทองมีการปรับเปลี่ยนอยู่ทั้งหมด เจ็ด ครั้ง เปิดตัวตอนเช้าลบสองร้อยบาท และลบห้าสิบบาทอีก ห้า ครั้ง ก่อนที่จะขึ้นมาบวก ห้าสิบบาทอีก หนึ่ง ครั้ง ราคาทองคำวานนี้ปิดปรับตัวลดลงต่อเนื่องอีก สามสิบสี่จุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยได้รับแรงกดดันจาก สอง ประเด็นหลักก็คือความหวังว่าการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียและยูเครนจะมีความคืบหน้า บทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงนี้นะครับ ปัจจัยที่ต้องติดตามก็คืออันดับแรกก็คือนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา อันดับที่สองก็คือสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนนะครับ รวมทั้งผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการที่นานาประเทศคว่ำบาตรรัสเซียนะครับ อันดับที่สามนะฮะความคืบหน้าในการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านนะครับสำหรับกลยุทธ์ในการลงทุนทองคำในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ผู้ค้าทองคำรายใหญ่ให้ความเห็นว่านักลงทุนต้องติดตามสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนนะครับ รวมทั้งผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการที่นานาประเทศคว่ำบาตรรัสเซียอย่างใกล้ชิดนะฮะเพื่อปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การลงทุนให้ทัน ทั้งนี้นะครับ หากสถานการณ์ยังคงตึงเครียดนะฮะแนะนำให้นักลงทุนถือครองต่อไปนะฮะ และ อาจแบ่งขายทำกำไรบางส่วน รวมถึงให้ติดตามการประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจาก การประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะครับ ระหว่างวันที่นะครับ สิบห้าถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อีกด้วยนะครับ ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าในตัวเอง โดยมีทองคำที่จับต้องได้เป็นสินทรัพย์ค้ำประกัน ในขณะที่บิตคอยน์เป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าไม่ถาวรเหมือนสกุลเงินปกติ มูลค่าของมันจะขึ้นอยู่กับการยอมรับของผู้คน แต่สินทรัพย์ทั้งสองอย่างมีปริมาณจำกัด ทำให้ทั้งคู่ถือเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าในตัวเอง การถูกยอมรับในระดับสากล อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ควรจะติดตามสถานการณ์ วิเคราะห์ทองคำและราคาทองคำต่อไปว่ามีความเชื่อมโยงกันเช่นไรนะครับ กับสถานการณ์บ้านเมืองอยู่ในขณะนี้ รวมทั้งบิตคอยน์ด้วยนะครับ มีความเคลื่อนไหวไหวในทางทิศทางไหน แอดก็จะนำข่าวมาเล่า แล้วก็มาบอกคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอ็ดพัสด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่กดติดตามครับ